สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปตาม ปู่ผ่านร่างนะครับ ปู่สวงนะครับผ่านร่างแล้วก็ อ่าจะขอเลขปู่ด้วยนะครับมาแอดต้องก่อนอื่นก็ขออนุญาตด้วยนะครับอาจจะไม่ให้เห็นภาพ ที่ อาปู่ผ่านร่างนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บางคนบางท่านก็อ่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับดูว่าปู่จะเขียนเลขให้แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็เป็น ร่างของพญานาคนะครับที่เขามาด้วยและเขียนเลขให้นะครับเราตามไปดูเลยนะครับคลิปนี้นะครับ จะมีการเขียนเลขให้ด้วยถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอยากถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมเพื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันอ่ะตามไปดูเลยเลยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคติดตามทั้งสองสามช่องด้วยนะครับสาธุ
พังគ្នាកូនចៅមានសម្ដាន อ่ะรับอยู่ รับ อืม นาโอ้ยเซ่เลยกับเซ่นะ
เซ่ เจเซ่
เสียแต่นะ
แล้วเอาโอ้ยเซ่เลย
เอาเอาเสียหน่อยหน่อย
เซ่เลยเซ่เละเอ้ยจองเซ่เละเอ้ยกับเซ่เซ่
เสีย
ซีเราเราได้ยังซีเลย
บ้านโอ้ยซับ
ยังมันเลยสอบตีได้ยังซีเลย
ខ្ញុំចេះសេទៅเอาโอ้ย យ៉ាងណាក៏ស៊ីទៅ
เซ่เตอ
บางเดือนจ้ะ
ខ្ញុំបានរៀន ខ្ញុំចេះសេទៅ
เซ่เตอ
សេម៉ូ សេក៏សេទៅ
อืม
คูดคูดซะละ
ខូតខូត
เอาแต่คูดคูดเอา เธอยึกยักยึกยักยังกัน
แค่ยึกยัก ไอ้ทาทำไมเสีย ปิ้งปิ้ง
ปิ้งปิ้งทำเจเซน ไม่เรามือเด้งทำเจเซนหรอ
មិនហេតុអត់ បាត់ហើយ បាត់ អឺនេះមក មកសើគីអូយគីឡា ប
โอ้ยกีฬาอ๋อนี่โอ้ย
โอ้ยแล้ว
โอ้ยกีฬาเอาไม่ใช่กีฬา
อืม เดี๋ยวเตอ
เนี่ยโนละโอ้ยละโอละโอ้ย
จะเซเต
หนักเยอะเลยนะ
ยัว
ย้อยรัวตะปลอยเหลา
ទៅ ញ៉ាកូនក៏เอากำลังกบะนะเปะสวะที่เจริญ งวดรถก็เมียนบองกินยืดไป
อ่ะโยมมาจ้ะ
พอเลดหน้านี้
ชอบ
ไม่ลองกินได้
<laughs> สลอกกี้
เจ็ดโมงเจ๊
เห็นหรอก จัดหมดเจ๊
อืม
แต่เราสนุกมากเราเต้
ตามลิงเรื่องแควร์
อ่ะ
มุย
บ้านนั้น
บ้านเรา
บ้านเลยนะปู่
โยมแบบปิ้งกระดาษเนาะ
นึกเอง
อ๋อเลยแต่เราเนาะเนาะ
เลขหก
หก
บอกก่อนคะแนนเลขหกในเลขสี่เลขหนึ่ง
สี่ สี่หนึ่งหกป่ะ
និយាយថាអីពីលឺ
คลิกแล้ว
เลขไปเลข
เมื่อยวน
อืม
nóตึกมันนะ
ตึกแล้ว โอ้ดีเฮ้ย จะบาดชิงเลย ปวดทมน้อง พญานาคว่ะปู่ ปวดทมอ๋อ น้องเรื่องตกปัวลาเรานี่
แต่ก็อะไร
ก็เหรอ น้องเรื่องตกปัวอ๋อ
ធំ
ทมอยังรับบ่ อืม
สี่
เราตู้
ปู่
นั่นคือน้อง
โอ้
นักตะวันคนดัด
แปดหกปู่
อืม
อืม เห็นไหมนี่แปดหก
เคยยัง
สี่
នេះមកក៏មកបងមកនេះចេះឯងជ្រះស្មៅច្រះ
កូន យ៉ាងណាកូនពីរនាក់
อืม
น่าจะสะอาดละออ
គេទៅ យ៉ាងណាស ងាយ
คนน้อยนะ
កូនគូម៉ានគី ណយ
คนกุมาร น้อยลือ
គីណយលើ
จ้า
អឺ
น้อยลือ
เดี๋ยวมารัวเอาแต่เลยเอง
เออเฮาละ
นี่เอ้ยเคยรูปกีนองตำหนักเนี่ย
จ้ะ คุณกิเมง โอ้นั่นน่ะ
เออโนให้รูปกี
สวยเลยสวยร่างก็สวยอก
อยากทุ่มไม่ละอา
อืม
ก็สวย
โนให้
อยากทุ่มละอา
เอาเจียงกีวาดรูปรูปกีนองตำหนักนะ
จ้ะ จ้ะ คือมโนรมน้องเอามัน
เอาแจ๊ ลูก
ឃើញខ្ញុំទៅទៅវត្តខ្ញុំនឹមទៅវត្តផងណា
ก็
បើមកបានគាត់នឹមទៅវត្តជ្រកលោកឪឃើញទៅផងខ្ញុំទៅចុះពីរត់សวัสดีលោក
เดินนะบริวาร
ទៅវត្តជ្រក
កូនប្រពន្ធ អតីតជាតិមិនទាន់បានទៅកើតទេនៅរอចាំរៀងបច្ចុប្បន្នបានជួយសាងបុណ្យបរមីផងគ្នាទេ
វត្តជ្រក
พูด
เซ็กซี่ตู้ละออแต่
อืมดูโบราณนอน
อืม
โอ้
สี่ห้าร้อยปีมา
แสดงว่าจบสูงเลย
เขาก็เป็นมเหสีเป็น
ตัวหนังสือสวย
มเหสีของเจ้าพระยานะ
แสดงว่า
อืม
จบสูงมัน ตัวหนังสือสวย ศูนย์หนึ่งบอก
ตี
ส่วนหนึ่ง
ศูนย์ทำไม
ทำเหมือนซื้อเนาะ
ต้องเป็นเสียง
สุดที่ไทยสวย
แต่สุดท้ายสวย
ชุดไทยด้วย
ไทยด้วย
อืม
หนึ่งสองสาม
มีที่แขวนชุดไทยไหม ต้องการชุดไทยซะด้วย เอาสิ
แดง แดงสีแดง
สีแดงใช่ไหม เดี๋ยวสีก็
แดงมันจะ
อันนี้แปดอันนี้หก
แปดป่ะปู่ อืมแปดกับหกอ๋อ
อืม อืม อันนี้แปดอันนี้หกเนอะ
จ้ะโอ้สาธุสาธุ
อืม อืม
ครับคุณผู้ชมนะครับก็ ตอนนี้สร้างแล้ว สวัสดีครับ อาจารย์โอ้ยเนาะ อุ้ยทำสวยเนาะ อ๋อเกือบเสร็จเลยเนาะ
โอ้นี่นะเยอะแยะเลยนะ
เลยเยอะแยะเลยเนาะจ้ะ
นี่หมดเลย
หมดเลยเนาะ ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนตัวเลขนะครับ ที่ปู่ผ่านเรียกปู่ผ่านร่างกันแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมนะ พอดีผ่านร่างมาก็เขียนให้เมื่อสักครู่นี้แบบนี้เลยเนาะ นะครับอ่ะ
หน้าโทรศัพท์นี่
ปู่ผ่านร่างมาก็เขียนให้แบบนี้เลยนะครับ
คือตาตาอยู่
ก็ตีเอาเลขนะครับนะคุณผู้ชมนะตีเอาด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างด้านนี้เลยเนาะ ก็ลองคิดดูนะครับนะ
បង គឺ ហូម៉ូ
ฮะ
បង ឡើងទៅ
นะครับ
ไปยังไง
អានងនិយាយផងខ្ញុំថាមិនបាន
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเลขที่ปู่เขียนให้ดูชัดๆก็สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหกก็ได้เนาะ สี่หนึ่งเก้าหรือสี่หนึ่งหกก็ได้นะครับ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับหรือเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ก็ได้นะครับอ่ะ คุณผู้ชมนะครับเนาะตัวเลขเราก็ไม่รู้นะครับ ว่าตัวไหนใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ หรือสามแปดห้าศูนย์นะครับอ่ะ ดูเลขที่ อ่า เลขที่จอมปลวกนะครับที่เห็นนะครับที่เห็นตรงนี้ก็เป็นเลขแปดหกนะครับปูเห็นแปดหกแล้วก็ อ่าอีกเลขหนึ่งนะครับนี่แหละครับสองหนึ่งหก สองหนึ่งหก และเขียนตัวดีให้นะครับ
แม่นโลด
แม่ลาวันนะครับเนาะลาวันนะครับที่ประทับร่างอยู่ตรงนี้เข้ามานะครับแล้วเขียนเลขให้แล้วก็บอกว่านี่ครับหนึ่งสองสาม อ่ะแล้วถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับผม